ข้อแตกต่างของเครื่องรัดกล่อง ระหว่างระบบ 1 มอเตอร์และ 2 มอเตอร์ เครื่องรัดระบบ 1 มอเตอร์เป็นการทำงานระบบเก่า เครื่องรัดระบบ 2 มอเตอร์เป็นการทำงานระบบใหม่ ระบบ 2 มอเตอร์จะประหยัดไฟกว่าระบบ 1 มอเตอร์ โดยมอเตอร์จะทำงานเฉพาะตอนใช้งานเท่านั้น ส่วนระบบ 1 มอเตอร์ มอเตอร์จะ standby แทบจะตลอดเวลา และมีเสียงรบกวนอยู่ตลอดเวลาการทำงาน ตัวทำความร้อนในระบบ 2 มอเตอร์ ในระบบใหม่จะรับไฟจากแผงวงจร ทำให้ประหยัดไฟและเมื่ออุปกรณ์เสียจะมีค่าใช้จ่ายน้อยกว่า ส่วนในระบบ 1 มอเตอร์ ความร้อนต้องผ่านหม้อแปลง ผ่านสายฮีตเตอร์ไปยังหัวฮีตเตอร์ แต่ฮีตเตอร์ของระบบนี้จะมีอายุการใช้งานที่นานกว่า ระบบ 2 มอเตอร์ มีการทำงานที่ไม่ซับซ้อน ส่งกำลังจากมอเตอร์โดยตรง ชิ้นส่วนน้อยกว่า จึงดูแลรักษาง่าย ส่วนระบบ 1 มอเตอร์นั้นต้องคอยหมั่นเช็คสายพาน ว่าตึงไปหรือหย่อนไป สภาพของสายพานก็ต้องคอยเช็คอยู่เสมอ ระบบ 2 มอเตอร์ควบคุมแรงรัดด้วยความเร็วมอเตอร์ รัดได้นุ่มนวลเหมาะกับสินค้าบอบบาง เพื่อป้องกันการเสียหายของสินค้าที่จะรัด ระบบ 1 มอเตอร์จะใช้สปริงบีบอัดในการรัดให้แน่น เหมาะกับการรัดของที่ต้องการความแน่นมากๆ สรุปข้อแตกต่างของทั้งสองระบบ